สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกสับสอกมวยไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ พี่ๆนะนะเซียนพี่ผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็สื่อแปะทั่วประเทศไทยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับผมแบ่งปันข้อมูลแนวทางมวยครับผมอยู่กับผมคนเดิมและคนเดียวครับแพทศรทองคำครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีปีใหม่ของจีนด้วยครับผมซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับวันนี้นะครับผมข้อมูลผลมวยล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับอาจจะมีคลาดเคลื่อนได้นะครับพี่ๆฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แพทศรทองคำด้วยนะครับสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับผมที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของแพทนะครับผมฟรีเลยครับผมในกลุ่มนะครับผมมีภาคมวยหูนะครับผมภาคสดส่งตรงจากสนามแน่นอนนะครับให้ฟังกันฟรีๆทุกศึกทุกสายทุกคู่ทุกวันแน่นอนครับภาคโดยนะครับผมพี่นนท์เมืองเพชรครับผมภาคข้อมูลมวยเจาะลึกครับผมเสียงชัดเจนว่องไวครับไม่มีสะดุดและในกลุ่มนะครับผมยังมีราคามวยสดฟรีๆให้กันอีกด้วยนะครับผมมีข้อมูลก่อนชกครับและรูปร่างหลังชั่งนะครับผมเรทราคามวยครบยกครบจบที่นี่ที่เดียวครับผมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับย้ำนะครับผม แอท เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง ครับหรือถ้าจะให้ง่ายๆนะครับผมคลิกลิงก์ที่แพทปักไว้ให้ใต้คอมเมนต์ได้เลยก็ได้นะครับผมรับรองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบกันทุกวันแน่นอนครับทุกศึกทุกสายแพทจัดไว้ให้แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับผมตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมนัดรวมตัวกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเริ่มทำการชกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับถ่ายทอดสดผ่านช่อง True for You นะครับสำหรับพรุ่งนี้ครับผมทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับผมจัดมาไว้ให้ทั้งหมด แปด คู่นะครับผมแต่วันนี้แพทคัดแนวทางมวยนะครับผมทีเด็ดมวยซัดมวยเด็ดสับมวยชอบมาให้กันเน้นๆกันไปเลยนะครับผมสี่คู่หน้าช่องครับผมเช่นเคยครับจะเป็นทางด้านคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมทั้งช่วงแรกและช่วงที่สองครับสำหรับคู่แรกนะครับผมเป็นคู่รองครับผมเป็นทางด้านเจ้าสองคมสอสมหมายนะครับพบกับทางด้านสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับคู่ที่สองครับคู่เอกประจำรายการช่วงแรกครับเป็นทางด้านก้องไกลสอสมหมายนะครับพบกับทางด้านกฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับคู่ที่สามครับคู่รองช่วงที่สองแล้วนะครับเป็นทางด้านภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินครับพบกับทางด้านฟ้าคำรามต่อแย้มสวนนะครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับส่วนคู่เอกประจำรายการช่วงที่สองนะครับเป็นทางด้านเพชรพญาไทปอเปโก้ครับพบกับทางด้านประดักเอกซินบีมวยไทยครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับเราไปเข้าที่คู่รองคู่แรกกันเลยแล้วกันนะครับเป็นทางด้านสองคมสอสมหมายครับพบกับทางด้านสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group ครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับสองคมนะครับอายุสามสิบเอ็ดปีครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกส สิบสี่ กิโลกรัมครับชกมาแล้วหนึ่งร้อยไฟนะครับสองคมนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงครับผมเก่าเกมครับมีลูกหนักลูกแรงให้ลุ้นนะครับผมบู๊ดุดันหมัดศอกคมมีให้ลุ้นนับลุ้นน็อกแน่นอนนะครับทางด้านสองคมครับฟิตซ้อมนะครับผมอยู่ที่ค่ายสอสมหมายนะครับผลงานสามไฟล่าสุดนะครับก็เอาชนะน็อกยกสามนะครับให้กับทางด้านโพเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับผมที่เวทีราชดำเนินครับผมรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านมานะชัยป๋องเซเว่นฟาร์มครับที่เวทีราชดำเนินครับผมรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ครับที่เวทีราชดำเนินครับผมรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับผู้ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับผมอายุ ยี่สิบสาม ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบแปด กิโลกรัมครับชกมาแล้วหนึ่งร้อยไฟครับผมสองฝั่งโขงนะครับผมเตะหนักครับผมเตะหนักต่อยแรงครับผมวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับผมมาศอกแรงครับแพทมองว่าปลายๆสองฝั่งโขงแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย เอฟ เอ Group ครับผลงานสามไฟล่าสุดครับชนะน็อกยกสองครับให้กับทางด้านขุนพลน้อยสอสมหมายที่เวทีลุมพินีรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านเพชรวิชิตครับผมสิงห์มาวินราชดำเนินครับผมรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านเพชรศรีนินวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ครับผมที่เวทีลุมพินีรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับพี่น้องคู่นี้ครับผมเก๋าเกมทั้งคู่ครับไฟนี้ดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนครับช่วงชกทางด้านสองฝั่งโขงแพทมองว่าดูดีกว่าครับผมความสดความเก๋าความห้าวนะครับเป็นทางด้านสองฝั่งโขงดูดีกว่าครับสองคมครับมีลูกหนักลูกแรงนะครับผมวินาทีทองทำให้เห็นบ่อยๆแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามชมอยู่นะครับเดินดีครับผม ไอ คิว มวยดีครับผมก็เน้นเดินตีชวนทะเลาะเก่งครับผมปลายๆถ้าไม่หมดนะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นได้ครับสำหรับแนวทางซัดมวยเด็ดสับมวยชอบวันนี้นะครับแพทขอไปซัดแล้วก็ไปสับกันที่มุมแดงนะครับผมสองคมสอสมหมายครับเดินบุกเดินลุยเก่งครับผมเตะขาเจาะยางดีครับผมศอกสวนจังหวะสองแม่นยำครับผมมีลุ้นนับลุ้นน็อกให้ได้แน่นอนครับเข้าก่อนแต่งตัวได้ก่อนนะครับวันนี้เลยมองว่าจะชนะทางด้านมุมน้ำเงินไปได้ครับสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group ครับสองนะครับเป็นทางด้านก้องไกลสอสมหมายนะครับพบกับทางด้านกฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับก้องไกลนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลกรัมครับชกมาแล้วหนึ่งร้อยไฟครับก้องไกลนะครับผมซ้ายจากวังทองครับผมฝีมือครบเครื่องครับผมกล้าแลกกล้าสวนกล้าปะทะนะครับมีลูกหนักลูกแรงครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเอนนี่มวยไทยยิมนะครับผลงานสามไฟล่าสุดครับผมแพ้น็อกยกสามนะครับให้กับทางด้านโอทิกแว็กฮอสนะครับผมที่เวทีลุมพินีรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับชนะน็อกยกหนึ่งนะครับให้กับทางด้านเดอนิสเดอมีคาปูครับผมที่เวทีมวยลุมพินีรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหกปอนด์ครับและแพ้น็อกยกสองนะครับให้กับทางด้านแอสตาคาเซมครับผมที่เวทีมวยลุมพินีรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปดปอนด์ครับส่วนคู่ชกวันนี้นะครับเป็นทางด้านกฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมครับชกมาแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยไฟครับทางด้านกฤษณะนะครับผมบู๊ดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับผมมวยเข่าขวางหน้าแทงแรงครับล็อกลัดตีดีครับไล่แขนฟันศอกดีครับผมเก่าเกมครับผมเคลื่อนไหวที่ใต้มาหลายไฟแล้วนะครับทางด้านกฤษณะนะครับผมขุนเข่าเขย่าจิตครับผมบู๊ดีครับผมมวยเข่าขวางหน้าแทงแรงครับผมล็อกลัดตีดีครับผมไล่แขนดีครับเก่าเกมฟิตซ้อมอยู่ในค่ายดาวเด่นมวยไทยนะครับผมที่เกาะสมุยนะครับผมผลงานสามไฟล่าสุดนะครับผมเอาชนะน็อกยกสี่ให้กับทางด้านรักทุกคนเด่นเพชรสีทองนะครับผมศึกชิงแชมป์อ้อมน้อยนะครับผมรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านลำน้ำโขงนะครับผม บี เอส มวยไทยยิมครับผมรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ที่เวทีมวยลุมพินีครับชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านศิวกร พี เค สัญชัยมวยไทยยิมนะครับผมที่เวทีราชดำเนินครับผมรุ่นหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับคู่นี้นะครับเพชรมองว่าเบียดเบียดเสียสีกันครับผมคู่นี้ชกมวยสามยกมาบ่อยนะครับทางด้านกฤษณะนะครับผมจะชินกับการชกห้ายกมากกว่านะครับผมพักหลังก้องไกลนะครับผมเดินสายสามยกยาวๆครับวันนี้ความได้เปรียบมวยห้ายกนะครับแพทมองว่าไปทางด้านกฤษณะดูดีกว่าครับผมคู่นี้นะครับผมแต่งตัวได้ทั้งคู่นะครับผมหนักแรงทั้งคู่ครับผมประสบการณ์เชิงมวยกระดูกมวยผ่านมาดีทั้งคู่ครับวันนี้นะครับผมแนวทางซัดมวยเด็ดสับมวยชอบนะครับแพทขอไปซัดไปสับกันที่มุมน้ำเงินก่อนเลยครับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับแพทมองว่าวัดได้ครับพรุ่งนี้ดูกันอีกทีครับว่าบรรยากาศน่าเสือใครจะดูดีกว่ากันนะครับถ้าบรรยากาศไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับแพทมองว่าทางหน้าเจ้ากฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับชนะได้สบายๆเลยครับแพทฟันธงนะครับวันนี้แพทมองว่าจะชนะทางด้านเจ้าก้องไกลสอสมหมายไปได้ครับสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผมเข้ากลุ่มสับศอกมวยไทย วี พี ของแพทนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับในกลุ่มนะครับผมมีภาพมวยหูฟรีๆให้ฟังกันทุกวันทุกศึกทุกสายแน่นอนภาคสดส่งตรงจากสนามนะครับผมให้ฟังกันฟรีๆไปเลยนะครับภาคโดยพี่นนท์เมืองเพชรนะครับผมภาคมวยข้อมูลเจาะลึกครับผมเสียงคมชัดชัดเจนว่องไวไม่มีสะดุดครับและในกลุ่มนะครับผมยังมีพิมพ์ราคามวยสดให้กันฟรีๆอีกด้วยนะครับผมมีข้อมูลนะครับผมหลังชั่งและก่อนชั่งครับให้ข้อมูลเนื้อตัวนักมวยให้สมาชิกพี่ๆหลังบ้านได้ดูก่อนชกกันแน่นอนรับรองเลยครับว่าเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับผมหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมทุกศึกทุกสายนะครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่อยากตามเข้ามานะครับผม add ไลน์มาได้ที่ แอท เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับย้ำนะครับผม แอท เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับใครมีตัวรักตัวชอบนะครับผมไปจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับผมในกลุ่มเรียกออกตัวกันได้เลยนะครับไม่มีกั๊กนะครับส่งทีเด็ดมากกว่าหน้าช่องทุกวันแน่นอนไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเราไปกันต่อครับผมคู่ที่สามครับผมคู่รองประจำรายการช่วงที่สองแล้วนะครับเป็นทางด้านบูมพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับพบกับทางด้านฟ้าคำรามต่อแย้มสวนครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับผมทางด้านภูมิพยัคฆ์นะครับอายุ สิบสี่ ปีครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลกรัมครับชกมาแล้ว ห้าสิบ ไฟต์นะครับผมทางด้านภูมิพยัคฆ์นะครับผมสูงยาวครับผมเข่าแหลมครับผมขุนเข่าไร้น้ำใจครับผมเดินเตะเดินเตะอย่างเดียวครับผมคว้าคอล็อกลัดตีดีครับผมแทงดีครับเข่าแหลมนะครับผมสู้ดีหัวเจ็ดหัวใจดีครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอันสุขุมวิทนะครับผลงานสามไฟต์ล่าสุดนะครับผมก็เอาชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านตองเคลูกกลมหลวงครับผมที่เวทีราชดำเนินรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านบักโจสิทธิ์คุณมาครับผมที่เวทีราชดำเนินรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านแก่นคูณสอสกุลเพชรครับผมที่เวทีราชดำเนินรุ่นหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับส่วนคู่ประกบวันนี้นะครับเป็นทางด้านฟ้าคำรามต่อแย้มสวนนะครับผมอายุ สิบแปด ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลกรัมครับชกมาแล้ว สี่สิบ ไฟต์นะครับผมทางด้านฟ้าคำรามนะครับผมเข่าดีครับผมเข่าเปิดเกมขวางหน้าแรงครับผมล็อกรัดตีเหนียวแน่นครับผมบู๊ดุดันดีครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผมก็ชกมา สิบสี่ ไฟต์นะครับผมก็ทำให้เห็นมาดีพอสมควรนะครับทางด้านฟ้าคำรามนะครับผมบอกได้เลยครับผมว่าหมามืดกำลังมาแรงครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายต่อแย้มสวนนะครับผมผลงานสามไฟต์ล่าสุดก็เอาชนะน้องยกสองนะครับให้กับทางด้านฝนเหนือ เอฟ ที ออยไปได้เลยครับผมที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับผมหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับและมาชนะนอกยกสี่นะครับให้กับทางด้านเพชรนำโชคแม็กจันดีที่เวทีราชดำเนินรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับก็ถือได้ว่าชกมา สิบสี่ ไฟต์นะครับก็ทำมาได้ดีพอสมควรครับผมวันนี้มาเจอมวยน้องนะครับผมประสบการณ์กระดูกมวยทางด้านภูมิยักษ์ดูดีกว่าครับคู่นี้นะครับผมสูงยาวเสาโทรเลขนะครับผมจับมาเจอกันวันนี้นะครับผมแลกเข่ากันมันแน่นอนครับใครเหนียวแน่นกว่ากันนะครับผมเข่าใครจะทำงานได้ดีกว่ากันนะครับผมแหลมกว่าแทงดีกว่านะครับได้กินแน่นอนครับผมฟันธงนะครับฟ้าคำรามนะครับผมหลังๆมาทำขึ้นมาดีนะครับผมเก็บน็อกมาหลายไฟต์นะครับภูมิยักษ์ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับผมฟอร์มดูดีครับผมเบียดเบียดกันได้แน่นอนครับคู่นี้แนวทางซัดมวยเด็ดสับมวยชอบวันนี้นะครับแพทขอไปซัดและก็ไปสับกันที่มุมแดงก่อนเลยครับผมภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินครับเข้าก่อนแต่งตัวได้ครับแพทมองว่าคู่นี้พลิกไปมาแน่นอนครับคู่นี้นะครับผมได้ภูมิพยัคฆ์แก้เกมได้นะครับผมไม่เล่นในจนเกินไปครับเตะขาเจาะยางนะครับผมฟ้าคำรามมีสิทธิ์แพ้ได้นะครับฟ้าคำรามมีสิทธิ์แพ้เห็นเห็นเลยครับผมการผ่านมวยกระดูกมวยนะครับภูมิพยัคฆ์ดูดีกว่านะครับผมเข้าได้ออกเป็นครับผมถ้าไม่ดีนะครับผมแต่งตัวบังกันไว้ด้วยนะครับล่วงหน้าหนึ่งวันครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ในกลุ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตกันให้อีกทีครับสำหรับวันนี้นะครับผมแพทมองว่าจะเอาชนะทางด้านเจ้าฟ้าคำรามต่อย้ำสวนครับมาถึงคู่นี้แล้วนะครับผมดุเดือดเลือดพล่านกันแน่นอนนะครับผมเป็นทางด้านเพชรพญาปอเปโก้นะครับพบกับทางด้านประดักเอกซินบีมวยไทยครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับทางด้านเพชรพญานะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบสี่กิโลกรัมครับชกมาแล้วหนึ่งร้อยไฟต์นะครับทางด้านเพชรพญานะครับผมขวาสูงยาวครับผมฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับผมนอกในชายาครับขวางหน้าแทงดีครับผมลูกถนัดนะครับผมเตะก้านคอนะครับผมหนักแรงทุกลูกครับผมไปแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแสงมรกตนะครับผลงานสามไฟต์ล่าสุดนะครับก็เอาชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายที่เวทีมวยกองทัพอากาศนะครับแพ้คะแนนครับให้กับทางด้านชัยสสต้อยแปดริ้วครับผมที่เวทีมวยกองทัพอากาศนะครับและมาชนะยอดกฤษดาสอสมหมายครับผมที่เวทีราชดำเนินรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับส่วนคู่ประกบวันนี้นะครับเป็นทางด้านประดักเอกซินบีมวยไทยครับอายุ ยี่สิบแปด ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลกรัมครับชกมาแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยไฟต์ครับประดักเอกเนี่ยครับผมขุนเข่าต้องเรียกพี่ครับผมเตี้ยตันขยันตีครับผมเข่าฝีมือครบเครื่องครับเตะขาต่อยบัตรดีครับผมศอกสวนแรงครับผมบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผมปลายๆถ้าไม่ยุบนะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับคู่นี้ฟิตซ้อมอยู่ในค่ายซินบีมวยไทยนะครับผมผลงานสามไฟต์ล่าสุดนะครับผมออกมาไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับผมแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับผมที่เวทีมวยลุมพินีรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านเทพทักษิณสอสอนสิงห์ครับผมที่เวทีสยามอ้อมน้อยรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านแลมบองสอเทรพัฒน์นะครับผมที่เวทีมวยลุมพินีรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับเพชรพญาไทนะครับบอกได้เลยนะครับว่าหน้าเสือพวกนี้แข่งโป๊กแน่นอนครับผมฟอร์มมาก็สวยดูดีนะครับผมห้าวนะครับผมหนักแรงประดักเองนะครับผมเก๋าเกปลายๆนะครับผมยุบย่นบ่อยครับผมชินกับมวยสามยกมากกว่านะครับผมสำหรับวันนี้แนวทางซัดมวยเด็ดสับมวยชอบนะครับแพทขอไปซัดแล้วก็ไปสับกันที่มุมแดงเลยครับผมเพชรพญาไทปอเปโก้ครับขอมองเกมยาวห้ายกแล้วกันนะครับผมเพชรพญาไทดูดีกว่าบรรยากาศพรุ่งนี้ดูดีกว่าแน่นอนครับยุคมวยธุรกิจแต่งตัวบังกันไว้ด้วยนะครับผ่านได้แน่นอนครับผมสูงยาวหลักเหลี่ยมดีครับผมลูกถนัดนะครับเตะก้านคอนะครับนอกได้ในดีนอกในชายาครับผมเข้าก่อนมีสิทธิ์ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับวันนี้แพทเลยมองว่าจะเอาชนะทางด้านประหลัดเอกซินบีมวยไทยไปได้ครับโอเคครับวันนี้สี่คู่หน้าช่องนะครับผมคู่รองและคู่เอกจัดมาไว้ให้แล้วนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมคู่แรกแพทขอเข้า มุมแดงไปก่อนนะครับผมสองคมสอสมหมายนะครับผมคู่ที่สองนะครับผมเข้าน้ำเงินเลยครับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับ คู่ที่สามนะครับเป็นทางด้านภูมิพยัคฆ์ปอเป่าอินครับผมเข้าแดงไปเลยนะครับ คู่ที่สี่ครับผมเข้าแดงไปเลยนะครับผมตัวนี้แพทมั่นใจนะครับผมเพชรพญาไทปอเปโก้ครับก่อนจากกันนะครับผมสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับผมที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวยนะครับผม วี ไอ พี นะครับของแพทนะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับในกลุ่มมีมวยหูบริการฟรีให้ทุกวันครับพิมพ์เดทราคามวยทุกยกครับผมมวยสดส่งตรงจากสนามแน่นอนนะครับผมไม่มีผิดหวังนะครับส่งให้ฟรีไม่คิดตังค์แน่นอนครับสมาชิกครับผมเข้ามาตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นกันแน่นอนครับผมใครทายผลมวยนะครับผมหนึ่งคู่ถูกนะครับผมเป็นคู่เอกประจำรายการนะครับก็รับเสื้อไปเลยครับผมสับศอกมวยไทย วี ไอ พี นะครับผม เฉพาะสมาชิกใหม่เท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับสำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นนะครับมีเนื้อตัวนักมวยให้ดูนะครับผมเรทราคาทุกยกครับผมภาคตรงจากสนามโดยพี่นนท์เมืองเพชรนะครับข้อมูลนะครับผมเจาะลึกนะครับผมภาคส่งตรงจากสนามแน่นอนไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมเสียงชัดไม่มีสะดุดแน่นอนครับผมมีครบจบเรื่องมวยนะครับผมแอดไลน์ไม่ได้ที่ แอท เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับย้ำนะครับ แอท เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง ครับหรือถ้าง่ายๆนะครับผมคลิกลิงก์ที่แพทปักไว้ให้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมรับรองนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผมหวานฉ่ำและยำใจกันทุกศึกทุกสายแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งให้ช่องแพทศรทองคำให้กันด้วยนะครับเพื่อรับแจ้งเตือนจากช่องผมได้ทุกวันครับอัปเดตทุกวันไม่มีผิดหวังแน่นอนครับผมลองเปิดใจและย้อนกลับไปดูผลงานกันได้ก่อนนะครับและเจอกันนะครับผมในไลฟ์สดเวลาสี่โมงนะครับผมถ้าวันไหนไม่ได้ไลฟ์แสดงว่ามวยเยอะนะครับหรือว่างานเยอะจนล้นมือไม่สามารถมาเจอกันได้หน้าไลฟ์สดนะครับตรุษจีนนี้นะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผมสวัสดีปีใหม่ตรุษจีนกันด้วยครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับสมาชิกทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับผมแพทศรทองคำนะครับสวัสดีครับ